ลมโชคชะตา
โอ
พัดพาให้เราเหิน
้ ร้อนนะเนี่ยไม่ได้เอาร่มมาเนี่ย
ห่างทุ่งกุลาฟ้าแจ้งจังป่า นาทามน้ำทาบ่มี
เอวาจะมาทำอะไร
จะมา จะมาเก็บหญ้าค่ะ
ย่ามาทำอะไร
เก็บหญ้ามา หนูมาเก็บปุ๋ยค่ะ
ย่ามาหว่านปุ๋ยค่ะ
หญ้ามาวางปุ๋ยค่ะ นี่เคยตามดูมาอยู่ค่ะ
โอ้นี่ไงคะตามตูดมาอยู่ค่ะ
ย่าตามหนูค่ะ
งามไม่ทันสูงดิ
อ่ะลง ลงเลย
ลงเลย
ย่าจะเอาปุ๋ยลงมาก่อน
ลงมาโดนแดดไปไปไป
อ้วนลงมาทำไมอ้วน